ครับวันนี้พวกผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองครับ
1. กำหนดหัวเรื่องหรือประเด็นที่ต้องการศึกษาพร้อมให้เหตุผลนะครับ หัวเรื่องหรือประเด็นที่ข้าพเจ้าต้องการศึกษาคือเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับ สาเหตุที่ข้าพเจ้าต้องการศึกษาเหตุการณ์ดังกล่าว เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โลกทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกในปีคศ 1929 ถึงคศ 1931 และสร้างความสูญเสียแก่ผู้คนจำนวนมากครับ
หัวข้อที่2นะครับรวบรวมหลักฐานที่ใช้ในการศึกษา โดยจำแนกหลักฐานตามประเด็นที่กำหนดครับ หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นที่พบสามารถใช้ในการศึกษาได้ในครั้งนี้นะครับ ได้แก่ ภาพถ่ายการรายงานข่าวของสถานีโทรทัศน์วิทยุครับ หนังสือพิมพ์ และประกาศสงครามจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับ หลักฐานชั้นรองนะครับ อาวุธและรูปภาพในสงครามโลกครั้งที่2ครับ
3. ประเมินคุณค่าของหลักฐาน หลักฐานชั้นต้น เป็นรูปภาพเหตุการณ์จริงในสงครามโลกครั้งที่สองเป็นรถถังของเยอรมัน หลักฐานชั้นรอง เป็นคลิปวิดีโอที่สรุปสงครามโลกครั้งที่สอง
สรุปเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองคือ ญี่ปุ่นไปรุกรานแมนจูเรีย แล้วตั้งเป็นรัฐ แมนจูกัว เป็นแหล่งอุตสาหกรรมและทำทุนใหม่ตลาดการค้าของญี่ปุ่น การเพิ่มกำลังของอาวุธเยอรมัน กรณีพิพาทระหว่างอิตาลีกับอังกฤษในกรณีที่อิตาลีบุกเอธิโอเปีย เยอรมันเข้าไปครอบครองแคว้นไรท์ซึ่งเป็นการละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซายและสนธิสัญญาโลคาโน สงครามกลางเมืองในสเปน เยอรมันผนวกออสเตรเลีย เยอรมันเข้ายึดครองเชโกสโลวาเกีย สงครามโลกที่สองนะครับเกิดขึ้นในปีคศ 1939 เมื่อฮิตเลอร์หรือเยอรมันโจมตีโปแลนด์อังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งปกป้องโปแลนด์อยู่จึงทำการรบ กับเยอรมัน ในปี 1942 ฝ่ายอัคร ญี่ปุ่น เยอรมัน และอิตาลีได้บุกยึดยุทธภูมิสำคัญคือรัสเซียแอฟริกาเหนือและแปซิฟิก ซึ่งประสบความสำเร็จเกือบทุกแห่ง สาเหตุที่ทำให้สหรัฐเข้าร่วมสงครามโลกที่สองคือ เพราะญี่ปุ่นเข้าโจมตีอ่าวเพิร์ล ฮาร์เบอร์ซึ่งเป็นฐานทัพเรือของสหรัฐในวันที่ 7 ปีคศ 1941 เยอรมันยอมแพ้ฝ่ายพันธมิตรเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1945 ส่วนเยอรมัน ขออภัยครับ ส่วนญี่ปุ่นยอมแพ้โดย เพราะโดนสหรัฐส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมือง ฮิโรชิมาและเมืองนางาซากิ ญี่ปุ่นจึงประกาศยอมแพ้ในวันที่ 4 สิงหาคม คศ 1945 ครับ